Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I
สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง วันนี้นะคะ ทางช่องได้จัดโปรให้กับทุกๆท่านอีกแล้วนะคะ โปรในวันนี้ถูกมากเลยค่ะโปรในวันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุกองค์พร้อมส่งฟรีนะคะ อย่าลืมนะคะ ราคาเบามากนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุกองค์พร้อมส่งฟรีค่ะ ช้าหมดอดนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะบอกอีกนะคะว่าทางช่องไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีพระมากมายเลยนะคะ มาฝากกับทุกๆท่าน จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม ออกวัดเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรี ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนื้อทองแดง สภาพสวยสวยเดิมนะคะ สำหรับเหรียญนี้ น่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อจวนออกวัดเดิมบางนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ออกวัดขตึกเชียงมั่น เนื้อทองแดง สภาพใช้เล็กน้อยนะคะ แต่เหรียญสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ สภาพใช้เล็กน้อยนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนื้อทองแดง สภาพสวยมากค่ะ สวยมากนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับเหรียญสวยๆ จะเก็บไว้ใช้เก็บไว้โชว์ได้หมดนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เดิมๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนื้อทองแดง สภาพสวยสภาพเดิมนะคะ จะต่อโค้ดด้านหน้านะคะสำหรับเหรียญนี้ เห็นไหมคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงลายหลังยันน้ำเต้าวัดศรีละขันธ์จังหวัดอ่างทองปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ปลุกเสก สวยมากนะคะ เป็นพระสมเด็จที่มีลายสวยนะคะ สวยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับ สมเด็จวัดศรีละขันธ์นะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จมหาราชทรงครุฑวัดทุ่งศรีกันกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ผสมผงตะไบทองพระราชทาน สวยเดิมนะคะ เจ้าของเดิมคงเก็บไว้ดีนะคะสภาพเดิมเลยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จมหาราชทรงครุฑนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สวยเดิม น่าใช้น่าเก็บค่ะ ถึงจะเป็นพระผงนะคะแต่สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้ ค่ะสำหรับพระผงหลวงพ่อเกษมนะคะสวยๆเดิมๆ ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะราคาเบามากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระคำข้าวรุ่นปืนแตกหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีพระสวยพระเดิมนะคะ ก็จะเป็นลงทองที่องค์พระนะคะ สวยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับพระคำข้าวรุ่นปืนแตกหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระใบโพเนื้อดินหลังยานหลวงพ่อรีวัดอโศการาม เป็นพระดีน่าใช้น่าเก็บนะคะ ที่สำคัญสวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้ ด้านหลังก็จะมีเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเป็นเนื้อผงนะคะ ก็จะอดไม่ได้นะคะ แต่รวมๆแล้วก็ถือว่าสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระใบโพหลวงพ่อลีนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเสาห้าหลังรูปเหมือนหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เนื้อผงสภาพสวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะขึ้นชื่อว่าสมเด็จนะคะขอให้สวยนะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนนะคะสวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้ ค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงใบลานหลังพญาเต่าเรือนไม่ทราบที่ เก่ามากนะคะน่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังจะเป็นพญาเต่าเรือนนะคะแต่เป็น เก่านะคะรูปเก่านะคะ เก่ามากค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยกับราคาเบาๆจากทางช่องค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะเนื้อผงใบลานหลังพญาเต่าเรือนไม่ทราบที่เก่าๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่ง ร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระลีลาเนื้อชินเขียวพิมพ์สองหน้ากุวังบัวจังหวัดเพชรบุรีเลี่ยมจับขอบเก่า เก่ามากเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ด้านหลังก็ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะจะมีรอยแตกเล็กน้อยนะคะ แต่ถือว่า พระยังเต็มฟอร์มนะคะ เพราะความเก่านะคะพระเลยแตกเล็กน้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะกับพระเก่าๆเดิมๆค่ะสำหรับพระลีลาเนื้อชินเขียวพิมพ์สองหน้านะคะกุวังบัวเก่าๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงวัดจันทรังสีจังหวัดอ่างทอง ไม่ค่อยเจอนะคะสำหรับ วัดจันทร์นะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะเก็บได้ไม่หนักนะคะ ค่ะสำหรับ พระผงวัดจันทรังสีนะคะเก่าๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะเป็นพระที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อใต้ฮ่องกงเนื้อผงวัดบวรนิเวศกรุงเทพ ถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่องค์พระสวยมากค่ะสวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะศิลปะสวย ความละเอียดสวยมากค่ะ ก็จะมีรอยลาเล็กน้อยนะคะเป็นเนื้อผงก็จะอดไม่ได้นะคะ เราจะถ่ายให้ดูอย่างละเอียดคมชัดนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อใต้ฮ่องกงเนื้อผงนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่นขี่เสือวัดบางพระจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ฝังตะกรุด พระสวยพระเดิมนะคะ ถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่สวยมากนะคะเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่นนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงจันลอยเนื้อผงใบลานหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพ เดิมๆนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะองค์ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะนำไปเลี่ยมใช้ห้อยคอนะคะ สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับพระผงจันลอยนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงวัดศรีละขันธ์จังหวัดอ่างทองปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เท่าเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ปลุกเสก น่าใช้น่าเก็บนะคะพระดีพิธีดีน่าใช้น่าเก็บสะสมค่ะ ค่ะสำหรับพระปิดตานะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาเต่าเรือนแกะจากกะลาตาเดียวไม่ทราบที่ แต่แกะได้สวยนะคะ เก่ามากค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะเก่าๆเดิมๆพระสวยค่ะ ไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยกับราคาเบาๆค่ะค่ะสำหรับพญาเต่าเรือนแกะจากกะลาตาเดียวไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์หกชั้นอกร่องหูบายศรีวัดชโยจังหวัดอ่างทองไม่ทราบปีสร้าง แต่พระสวยเดิมนะคะ เดิมๆนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับพระสวยเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์หกชั้นอกร่องหูบายศรีสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหล่อใต้ฮ่องกงมูลนิธิกุศลสมุทรปราการสร้างเนื้อทองเหลือง สภาพสวยนะคะสวยเดิมนะคะศิลปะสวยมากความละเอียดละเอียดมากนะคะ สวยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับพระสวยๆเดิมๆ ใต้ฐานก็จะอุดนะคะแล้วก็ตอกหมายเลขค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อนะคะใต้ฮ่องกงมูลนิธิกุศลนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นกุมารทองเร่งรวยรุ่นฉลองอายุแปดสิบเจ็ดปี หลวงพ่อท้วมวัดศรีสุวรรณจังหวัดสุราษฎร์ธานี สวยมากนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะศิลปะสวยค่ะ ใต้ฐานนะคะก็จะตอกหมายเลขตอกโค้ดนะคะ ค่ะสำหรับกุมารทองเร่งรวยฉลองอายุแปดสิบเจ็ดปีนะคะหลวงพ่อท้วมสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงวัดเทวสุนทรกรุงเทพ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะสำหรับองค์นี้น่าใช้น่าเก็บนะคะ ด้านหลังก็จะปั๊มชื่อไว้นะคะ ก็ถือว่าเดิมๆนะคะสำหรับพระสมเด็จองค์นี้ค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงวัดเทวสุนทรนะคะกรุงเทพสวยๆเดิมๆก็จะอยู่ที่
หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
น่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงฝังตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี สภาพสวยนะคะ สวยน่ารักนะคะสำหรับพระปิดตาองค์นี้นะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อผงฝังตะกรุดหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนกระไหลทองลงยาหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง สภาพแหวนสวยมากเลยนะคะ ลงยาด้วยสวยค่ะ สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับแหวนหลวงปู่แหวนนะคะ สวยๆเดิมๆวงนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนฤาษีพ่อครู ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ เนื้อทองผสม สวยมากนะคะ แปลกนะคะ ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะ แบบนี้ก็น่าใช้น่าเก็บมากค่ะ ฤาษีพ่อครูนะคะ ค่ะสำหรับแหวน ฤาษีพ่อครูนะคะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หลวงพ่อเปิ่นสวยๆเดิมๆ วงนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับพระเก่าๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นประหลัดขิกไม้แกะหลวงพ่อกันวัดอินทาวาสจังหวัดอ่างทอง น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับประหลัดขิกนะคะ ไม้แกะหลวงพ่อกันสวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระคงเนื้อดินจังหวัดลำพูนเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ สภาพสวยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เลี่ยมอย่างดีเลี่ยมพร้อมใช้ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระคงเนื้อดินนะคะ จังหวัดลำพูนสวยๆเดิมๆเลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงแบบลอยองค์ไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิมค่ะ น่าเสียดายนะคะ ไม่ทราบที่ค่ะ ถ้าท่านใดทราบที่รู้ราคานะคะ ก็จัดไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อผงแบบลอยองค์ไม่ทราบที่นะคะ สวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ราคาเบามากเลยนะคะ น่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ แต่ชิ้นสุดท้ายในวันนี้นะคะ ไม่ได้มาองค์เดียวนะคะ มีถึงสององค์ให้เลือกนะคะ สวยเดิมทั้งคู่ค่ะ ค่ะ และชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ออกวัดหนองแขม จังหวัดชัยนาท สวยเดิม พร้อมกล่องเดิม น่าใช้น่าเก็บมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระไหล่เงินกระไหล่ทองนะคะ สวยเดิม น่าใช้น่าเก็บนะคะ ตอนนี้นะคะ ราคายังเบานะคะ สามารถเก็บได้นะคะ ไม่หนักเลยนะคะ กับราคาเบาๆจากทางช่องค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานนะคะ สวยเดิมค่ะ สวยทั้งคู่เลยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยสวยๆเดิมๆออกวัดหนองแขมองค์นี้ก็จะอยู่ที่องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ แต่ถ้าท่านใดรับไปคู่ก็จะอยู่ที่สามร้อยนะคะ สวยหมดนะคะ จะรับคู่หรือรับเดี่ยวได้หมดค่ะ ค่ะ แล้วถ้าท่านใดชมคลิปแล้วนะคะ สนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ
Life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me.